แต่ว่ามันต้องล้างอีกไหมเนี่ยดูแล้ว
ก็เดี๋ยวลองดูค่ะเดี๋ยว
มัน
อันนี้ลองเทสดูก่อน
ดูก่อนราดน้ำว่าน้ำยังดำไหม
อย่าคั้นไปส่งลูกค้ามีจระบีก็มี ไม่ซื้ออีกเลย
ล้างหลายๆรอบหน่อย
เมื่อวานก็โทรตาม
ครั้งแรกก็จะประมาณนี้ครับ พอคราบหมดแล้วน้ำมันหมดแล้วก็
โอเคใส่ยังคะ
ได้
เอาเลยค่ะ ให้เจ้าของเครื่อง
อ่ะลองดิ
อ้อยอ้อย โหน้
ต้องมันแผ่นกระจกต้องสอดไว้ครับมันจะเป็นแผ่นกระจกกันกระเด็น
อืม
แห้ง
ำอันนี้แห้งแล้ว
อืม
แห้ง
แห้งเลย
อืม
มดไม่ขึ้นนะครับวางไว้มดก็ไม่ขึ้น
อืม ไม่มีน้ำแล้ว
ครับ
เอามามีอีกไหม
<laughs>
มาล้างอีกไหม
เนี่ยถ้าลำประมาณเนี้ยกว้างประมาณเนี้ยอ้วนประมาณเนี้ยสามารถสอดพร้อมกันได้2 ลำ3 ลำเลยนะคะ
อย่างไม่ล้างกันตัวนี้ อันนี้ออกปิดปาดเลย
อืม แบบน้ำเยอะเลยอ่ะน้ำเนี่ย
ต่างกันเลยไหมครับกับรุ่นเดิม
ต่าง ต่างจ้ะ
งั้นตัวนี้เขาจะให้ปริมาณ
ลองชั่งดู
เดี๋ยวเราต้องดูอันนี้ก่อน
อ้อยไม่ค่อย
ก่อนชั่งเรามี น้ำเดิมอยู่กี่ซีซี
600ไม่600แล้วครับนี่เกือบ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ถึงละ
600 ซีซีนะ
1 กิโลกับอีก
เยอะ เนี่ยไหลลงเรื่อยๆก็น่าจะ
อ่ะเอา
1 กิโล
ประมาณ 600เนาะ
นิดๆ
ครับผม
เดิมเรามีอยู่ 600 อันนี้เรา
ครับ 1 กิโลตีเป็น1กิโลก็ได้
จะชั่ง
อ่ะ อ่ะสมมติว่าอันนี้1 กิโล
เราจะคั้น1 กิโล
1กิโล
จาก600จะเพิ่มมาเท่าไหร่
อันนี้1 โลใช่ไหม
ใช่ อันนี้น่าจะประมาณโลเหมือนกันไหม
อืม
น่าจะใกล้เคียง
ใกล้เคียง
จริงถ้าเกิดว่าเป็นลำแบบเนี้ย
ใส่สองลำเลยนะ ใส่แล้ว
ได้เลยครับ
ต้อง
เดี๋ยวลอง
จริงๆต้องผ่าแล้วก็แซะ
ครับ
ดำๆออกนะ
ครับเดี๋ยวลองดู
อื้อหือ
ทำรีบๆอยู่ครับเมื่อคืนมืด
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นปกติพี่เขาก็ออกอยู่
ยุงมันกัดไง
ใช้เครื่องนี้แล้วหายห่วงเลยครับ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเครื่องมันทนมันอึดมาก อึดมากใช้แบบ
ขนาดลูกน้องพี่ทำตกพื้นอ่ะ ความสูง 70 เซนอ่ะยังไม่พังเลย
ใช้ได้ต่อเลย
โดยเฉลี่ยแล้วก็น่าจะ มีเกือบ1,200น่าจะประมาณ
ประมาณ600 ซีซีนะครับ
600โดยประมาณนะโลประมาณ
ใช่ครับ
โลละ 600
600
แล้วก็คำนวณได้เลยอ้อยโลนึงเราจะได้
ก็เป็น 600นี่ก็ แห้งจนหมดลำแล้วนะ
อันนี้ คือเนี่ยอ้อยแค่นี้นะ
อืม
อ่ะ
เนี่ยอ้อยแค่นิดเดียวเอง
มันคุ้มค่ามากนะ
สาม
มันคุ้มค่าจริง
สาม สามสี่12
แล้วมันก็แห้ง
มันรีดเอาน้ำหมดเลยเราน้ำมีเท่าไหร่มันรีดเอาหมดเลย
เป็นฝอยๆเป็นผงเลย
ครับ
เนี่ยไม่มีน้ำติดมือเลยนะ
เพราะนั้น มันอาจจะแพงกว่ารุ่นทั่วไปก็จริง
ไม่มีน้ำ
แต่มันคุ้มค่ากว่าจริงๆ คุ้มจริงๆสำหรับคนเคยใช้ฮะ
ก็นี่แหละครับถึง
สองเคยใช้สองรุ่นนะ
มันต่างกันเยอะเลย
ใช่
จะ
ต่างกันมาก
มันเงียบด้วยเนี่ยที่
ใช่
เงียบมัน
ต่างกัน
อันนั้นมันก็ลงกงเก้งหน่อย
ใช่ครับ safety ประหยัดแข็งแรง คุ้มค่าคือมันจบอยู่เครื่องนี้แหละ คือพี่ใช้ไป2 ปี3 ปีเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยรุ่นเก่าเนี่ยรุ่น F2 F3 เนี่ยมันยังมีปัญหาเรื่องน้ำอ้อยเข้าลูกปืน ปีหนึ่งต้องเปลี่ยนตลับลูกปืนทีหนึ่งแต่รุ่นนี้เขาทำมาจบเลย น้ำอ้อยเข้าไม่ได้เลย ใช้ไป2 ปี3 ปีไม่ต้องห่วงเลย ถ้าใช้หนักๆเนี่ยก็ โคตรคุ้มเลยครับเพราะมันอึด
พี่เคยเอาเครื่องรุ่นนี้ไปออกบูธในโรบินสัน ลูกค้าชอบใจมาก
อืม
เพราะว่าอย่าง
สะอาด ลูกค้าเห็นแล้วก็สะอาด
ในห้างก็ต้องเงียบอะเนาะข้างนอก
เพราะว่า เราจับอ้อย
มันจะมีควันก็ไม่ได้
เรา สัมผัสไม่มากครับมันก็คือทิ้งไปเลยแต่ถ้า
อืม
มันเป็นเครื่องรุ่นเก่าเรา เอากลับมาวนคั้นอีกลูกค้าอาจจะมองว่าเอ๊ะเราจับแล้วจับอีกอย่างเงี้ยนึกภาพนะแต่อันนี้คือมันสะอาดดูแล้วสะอาดแล้วก็ทิ้งไปเลย
เราคั้นทีเดียว
กากทิ้งไปเลย ใช่ครับ มันได้หลายอย่างคุณภาพคุณค่ามันได้หลายอย่าง
นะครับจากที่มองก็ประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ
เพราะว่าทีเดียวให้มันจบไปเลย
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ เครื่องนี้ซื้อทีเดียวจบ
เพราะว่ามันเดี๋ยวมาจุกจิกไอ้นู่นไอ้นี่แล้วอย่าง
ใช่
ก็เหลือแต่ตัวที่จะเทิร์นเขาตัวโต๊ะแค่นั้น ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานไหม
ใส่กับอันนี้
ถ่ายกับเครื่องค่ะ
หนึ่งสองสาม